ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยนั่นคือ ไข่ กับประโยชน์ต่อสุขภาพที่หลายคนอาจยังไม่รู้ไข่อาจดูเหมือนเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยที่ร่างกายเริ่มเสื่อมโทรมและต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เมื่อเราอายุมากขึ้นกระดูกและกล้ามเนื้อของเราจะอ่อนแอลงการบำรุงด้วยสารอาหารที่เหมาะสม จึงสำคัญมากไข่เป็นแหล่งวิตามินดีโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กระดูกลดความเสี่ยงกระดูกหักนอกจากนี้ไข่ ยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้น หัวใจของเราก็ได้รับประโยชน์จากไข่ด้วยเพราะไข่มีสารอาหาร ที่ช่วยรักษาสุขภาพหัวใจลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยควบคุมน้ำหนักและเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายในทุกวันการกินไข่อย่างสม่ำเสมอจึงเป็นเหมือนการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาว ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกประโยชน์ของไข่ต่อผู้สูงวัยพร้อมคำแนะนำง่ายๆ ในการนำไข่มาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้คุณสามารถดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่และมีสุขภาพแข็งแรงสดใสไปพร้อมกับการใช้ชีวิตที่มีความสุขและอิสระอย่าพลาดข้อมูลดีๆที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมองและวิธีดูแลสุขภาพของคุณไปตลอดกาลครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาพิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์ หากไม่ชอบพิมพ์เลขศูนย์เพื่อบอกผมว่าจะทำคอนเทนต์ ให้ดียิ่งขึ้นอย่างไรหนึ่งหมายถึงสนับสนุนสุขภาพสมองและความทรงจำเมื่อเราอายุมากอขึ้นเป็นเรื่องปกติที่จะหยุดคิดทบทวนไม่ใช่แค่ชีวิตที่เคยผ่านมาแต่รวมถึงช่วงเวลาที่หวังว่าจะไม่มีวันลืมเสียงหัวเราะของหลานเพลงโปรดสมัยก่อนกลิ่นอุ่นๆของอาหารมื้อครอบครัว ความทรงจำเหล่านี้เป็นเหมือนสมบัติแต่สำหรับผู้สูงอายุหลายคนความกลัวเงียบๆว่าความทรงจำจะเลือนลางและสมองเสื่อม เริ่มคลืบคลานเข้ามาทาบเงาเหนือตอนวัยทองนี่คือจุดที่สิ่งง่ายๆอย่างไข่ไก่ใช่ไข่ไก่ง่ายๆนั้นสามารถสร้างความแตกต่างอย่างน่าประหลาดใจได้ไข่ไก่เป็นแหล่งธรรมชาติที่อุดมด้วยโคลีนซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อสุขภาพสมอง โคลีนจำเป็นสำหรับการสร้างอะเซติลโคลีนสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความทรงจำและการควบคุมอารมณ์มันช่วยให้เซลล์สมองสื่อสารกันได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถคิดทบทวนข้อมูลและรักษาความเฉียบคมทางจิตใจแม้ในวัยสูงอายุสิ่งที่น่าทึ่งคือผลกระทบที่สารอาหารนี้เพียงอย่างเดียวสามารถมีได้ งานวิจัยสำคัญจากวารสาร American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับโคลีนมากกว่ามีผลการทำงานของสมองที่ดีกว่าและมีความเสี่ยง ในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ต่ำกว่าแต่สิ่งที่น่าสนใจคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้รับโคลีนเพียงพอจากอาหารประจำวันและช่องว่างนี้จะขยายขึ้นตามอายุ ไข่ไก่เพียงฟองเดียวมีโคลีนเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในแต่ละวันในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายไม่ใช่ยาวิเศษแต่เป็นวิธีบำรุงสมองอย่างต่อเนื่องวันต่อวันมื้อเช้าต่อมื้อเช้าและประโยชน์ไม่ได้มีแค่ทางกายรู้ว่าคุณกำลังดูแลสมองของตัวเองยังช่วยให้รู้สึกมีการควบคุมมีศักดิ์ศรีมีความหวังซึ่งสำคัญมากเมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอนของวัยชรา แต่เรื่องราวของไข่ยังไม่จบที่นี่ไข่แดงที่มักถูกกลัวอย่างผิดๆนั้นคือที่ซึ่งสารอาหารส่วนใหญ่ซ่อนอยู่นอกจากโคลีน ยังมีกรดไขมันโอเมก้าสาม และวิตามินบีในปริมาณน้อยแต่ทรงพลัง ซึ่งช่วยสนับสนุนความชัดเจนของสมอง และความมั่นคงทางอารมณ์ราวกับธรรมชาติห่อหุ้มของขวัญบำรุงสมองไว้ในเปลือกไข่ธรรมดา ดังนั้นหากคุณสงสัยว่าไข่ไก่ควรเป็นส่วนหนึ่งของอาหารไหมงานวิจัย และเรื่องราวตอบว่าใช่พวกมันบำรุงไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ยังรวมถึงแก่น แท้ของตัวเราความทรงจำความชัดเจนการเชื่อมโยงกับคนที่เรารัก และพูดถึงการเชื่อมโยงคุณรู้ไหมว่าไข่ไก่ที่บำรุงสมองนี้ยังช่วยปกป้องสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือสายตาของคุณสารในไข่แดงจะทำให้คุณประหลาดใจในตอนต่อไป หากคุณยังคงรับชมและพบว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์เลขหนึ่งด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณยังอยู่กับผมตอนนี้เรามาต่อกันที่ข้อสองสองคือช่วยปกป้องสุขภาพดวงตาเมื่อเวลาผ่านไปผู้สูงอายุหลายคนเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่สำคัญในสายตาเช่นอ่านตัวหนังสือเล็กๆยากเห็นแสงรอบไฟตอนกลางคืน หรือแค่ต้องเอารูปถ่ายมาดูใกล้ขึ้นเพื่อให้โฟกัสได้ เหตุการณ์เหล่านี้อาจดูเล็กน้อยในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันเหมือนกับการสูญเสียรายละเอียดสดใสของโลกไปความเป็นประกายในดวงตาของคนที่รักสีสันของพระอาทิตย์ตกดวงคำในจดหมายที่เขียนด้วยมือแต่ถ้าไข่ไก่ธรรมดาธรรมดาช่วยรักษาช่วงเวลาชัดเจนเหล่านี้ล่ะ ไข่ไก่โดยเฉพาะไข่แดงมีสารอาหารที่น่าทึ่งสองชนิดที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถปกป้องและช่วยเพิ่มสุขภาพดวงตาได้ ลูทีนและซีแซนทีนสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้สะสมอยู่ในเรตินาโดยเฉพาะในส่วนมาคิวลาที่รับผิดชอบต่อการมองเห็นส่วนกลางที่คมชัดหน้าที่ของพวกมันคือกรองแสงสีน้ำเงินที่เป็นอันตรายและลดความเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสื่อมสภาพของมาคิวลาและต้อกระจกที่เกี่ยวข้องกับวัยผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าร่างกายไม่สามารถสร้างลูทีนและซีแซนทีนเองได้ เราต้องได้รับสารเหล่านี้จากอาหารและในบรรดาแหล่งอาหารทั้งหมดไข่ไก่มอบสารเหล่านี้ ในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ดีมาก ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารมักเสื่อมลงตามวัยงานวิจัยสนับสนุนเรื่องนี้อย่างแข็งแรง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition พบว่าการกินไข่วันละหนึ่งฟองช่วยเพิ่มระดับลูทีนและซีแซนทีนในเลือดอย่างมีนัยสำคัญซึ่งสัมพันธ์กับความหนาแน่นของเม็ดสีมาคิวลาซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสุขภาพดวงตาอีกงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการกินไข่ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมาคิวลาเสื่อมขั้นรุนแรงได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้เป็นแค่เรื่องวิทยาศาสตร์ มันเกี่ยวกับการรักษาความสามารถในการมองเห็นรอยยิ้มของหลานอย่างชัดเจนขับรถอย่างปลอดภัยและมั่นใจอ่านหนังสือโดยไม่เมื่อยล้าและรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกผ่านสายตาของคุณไข่ไก่ที่เรียบง่ายและคุ้นเคยนี้เสนอของขวัญเงียบๆนี้คือพลังที่จะช่วยให้คุณเห็นได้นานขึ้นดีขึ้นและเห็นชีวิตในทุกรายละเอียด และแม้จะน่าอัศจรรย์ที่อาหารเพียงอย่างเดียว ช่วยปกป้องสายตาคุณได้ความประหลาดใจไม่ได้หยุดแค่นั้นจริงๆแล้วไข่ไก่เดียวกัน ที่ทำให้สายตาคุณคมชัด อาจเป็นกุญแจสำคัญของสิ่งที่สำคัญกว่านั่นคือการรักษาความแข็งแรงและความเป็นอิสระในวัยชราเรามาคุยกันว่าไข่ช่วยกล้ามเนื้อของคุณอย่างไรและทำไมจึงสำคัญยิ่งขึ้น สาม ช่วยเสริมกล้ามเนื้อและป้องกันความอ่อนแอมีช่วงเวลาหนึ่งในวัยสูงอายุหลายคนที่การลุกจากกอเก้าอี้รู้สึกเปลี่ยนไปช้าลงหนักขึ้นไม่มั่นใจเหมือนก่อนงานที่เคยง่ายอย่างขึ้นบันไดถือถุงของชำหรือเดินเกินไม่กี่นาทีก็ต้องใช้ความคิดสมดุลและระมัดระวัง สำหรับผู้สูงอายุการสูญเสียความแข็งแรงแบบค่อยเป็นค่อยไปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน่าหงุดหงิดแต่มันน่ากลัวมันไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อแต่มันเกี่ยวกับความเป็นอิสระความมั่นใจและเสรีภาพในการเคลื่อนไหวโดยไม่กลัวนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการปกป้องมวลกล้ามน้ำเนื้อในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปีและต่อไปไม่ใช่แค่เป้าหมายทางฟิตเนสแต่คือเส้นชีวิตและน่าประหลาดใจที่ไข่อาจเป็นกุญแจง่ายๆที่ทรงพลังที่สุด ในการรักษาร่างกายให้แข็งแรง ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนครบถ้วนที่ไม่เพียงแต่ราคาไม่แพง แต่ยังย่อยง่ายเหมาะสำหรับร่างกายวัยชราไข่แต่ละฟองมีโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมมีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิดที่กล้ามเนื้อต้องการเพื่อซ่อมแซมสร้างใหม่และเจริญเติบโตและไม่เหมือนอาหารโปรตีนบางชนิดไข่ไม่ทำให้ท้องระคายเคืองและปรุงได้หลากหลาย สิ่งที่สำคัญยิ่งคือโรคซาโคพีเนียซึ่งคือการสูญเสียมวลและความแข็งแรงขององค์กล้ามเนื้อที่เกิดตามธรรมชาติเมื่ออายุเพิ่มขึ้นโรคนี้เริ่มตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีและรุนแรงขึ้นตามวัยมักไม่สังเกตเห็นจนเกิดความอ่อนแอการทรงตัวไม่ดีและล้มแต่ข่าวดีคืองานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่กินโปรตีนเพียงพอโดยเฉพาะมื้อเช้าจะมีความแข็งแรงและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อดีกว่าคนที่ไม่ได้กินอย่างมาก ไข่ไก่เป็นวิธีธรรมชาติที่ตอบโจทย์นี้ไม่ว่าจะเป็นไข่คนไข่ ต้มหรือไข่ลวกไข่มอบพลังงานที่กล้ามเนื้อต้องการและไม่ใช่แค่เรื่องสร้างกล้ามเนื้อแต่มันคือเรื่องการยืนตรงเดินได้โดยไม่ล้ม และทำกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้มีความสุขเช่นดูแลสวนทำอาหารให้ครอบครัวหรือเต้นรำในงานแต่งมากกว่าแค่การกินไข่อาจเป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่ง การป้องกันเงียบๆต่อการสูญเสียการเคลื่อนไหวที่หลายคนกลัวแต่ไม่ค่อยพูดถึงแต่แม้กล้ามเนื้อจะแข็งแรงมันก็ต้องมีฐานรองรับที่มักถูกมองข้ามนั่นคือความแข็งแรงของกระดูกไม่มีการมีกระดูกที่แข็งแรงกล้ามเนื้อก็ไม่สามารถช่วยให้คุณยืนตรงได้และในส่วนถัดไปเราจะค้นพบว่าไข่ช่วยสร้างและรักษาโครงสร้างที่สำคัญที่สุดของร่างกายนั่นคือโครงกระดูกของคุณ หากคุณยังคงรับชมและพบว่าเนื้อหาเหล่านี้มีคุณค่ากรุณาคอมเมนต์เลขหนึ่งด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณอยู่กับเราตอนนี้เรามาต่อกันที่ข้อสี่สี่คือช่วยส่งเสริมสุขภาพกระดูกการยืนตรงอย่างมั่นคงนั้นมีพลังเงียบๆบางอย่างมันไม่ใช่แค่ท่าทางแต่คือความมีตัวตนและสำหรับผู้สูงอายุหลายคนการยืนตรงและมั่นคงเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวัยชรา กระดูกหักหลังโก่งและโครงสร้างร่างกายที่เปราะบางไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มาจากการที่กระดูก และกล้ามเนื้ออ่อนแอลงอย่างช้าๆเป็นเวลาหลายปีจนบางครั้งเราไม่ทันสังเกตกระทั่งวันที่มันแสดงออกมาหลายคนรู้จักแคลเซียมในเรื่องของสุขภาพกระดูกและนั่นก็ถูกต้องแต่ยังมีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนมักมองข้ามเป็นตัวช่วยที่เงียบๆที่จะทำให้ร่างกายดูดซึมและใช้แคลเซียมได้จริง สารอาหารนั้นคือวิตามินดีและแหล่งวิตามินดีที่หาได้ง่ายในครัวของคุณเองก็คือไข่แดงเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะสร้างวิตามินดีจากแสงแดดได้น้อยลงทั้งที่ความต้องการกลับเพิ่มขึ้นถ้าขาดวิตามินดีแคลเซียมที่กินเข้าไปก็จะถูกขับออกจากร่างกายโดยไม่ได้ใช้งานเหมือนสร้างบ้านโดยไม่มีตะปูยึด นี่แหละที่ไข่เข้ามามีบทบาทเพราะไข่ให้วิตามินดีอย่างต่อเนื่องแถมยังมีฟอสฟอรัสและโปรตีนซึ่งจำเป็นต่อการรักษาความหนาแน่นและความแข็งแรงของกระดูก งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินดีเพียงพอมีโอกาสกระดูกหักน้อยกว่ามาก โดยเฉพาะกระดูกสะโพกซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บร้ายแรงสำหรับผู้สูงวัย อุบัติเหตุที่คนอายุน้อยอาจแค่เจ็บแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีอาจ ต้องใช้เวลาฟื้นฟูหลายเดือน หรือบางรายสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตด้วยตนเองไปเลยการกินไข่สม่ำเสมอจึงไม่ได้แค่ให้สารอาหาร แต่ยังเหมือนการเสริมรากฐานให้กับชีวิตช่วยให้เคลื่อนไหวได้อิสระเดินไปไหนมาไหนในบ้านโดยไม่ต้องพึ่งใครและดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ไข่ทุกฟองที่คุณกินคือการลงทุนเงียบๆเพื่อความมั่นคงความยืดหยุ่น และกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปและยังมีสิ่งที่หลายคนไม่รู้ความเชื่อมโยงระหว่างกระดูกกับหัวใจนั้นลึกซึ้งกว่าที่คิดหัวใจของคุณที่พาคุณผ่านช่วงเวลาต่างๆในชีวิตก็ได้รับผลกระทบจากอาหารที่คุณเลือกกินเช่นกัน ในตอนต่อไปเราจะพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นที่มักถูกเข้าใจผิดในวงการโภชนาการนั่นคือไข่กับสุขภาพหัวใจและเหตุผลว่าทำไมไข่อาจไม่ได้เป็นผู้ร้ายอย่างที่คุณเคยได้ยิน ห้า ช่วยสนับสนุนสุขภาพหัวใจสำหรับคนไทยส่วนใหญ่หัวใจไม่ได้เป็นแค่อวัยวะแต่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตความรักและสิ่งที่ผลักดันให้เราก้าวต่อไป หัวใจเต้นเพื่อครอบครัวเพื่อความฝันเพื่อความทรงจำและความหวังของเรา ดังนั้นเมื่อคิดถึงการปกป้องหัวใจในวัยชรามันจึงเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่ยังเป็นเรื่องของความรู้สึกอย่างไรก็ตามไข่กลับถูกมองว่าเป็นภัยต่อหัวใจมานานหลายทศวรรษหลายคนเลือกงดไข่เพราะกลัวคอเลสเตอรอล แต่ปัจจุบันงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กลับให้คำตอบที่ต่างไปไข่มีคอเลสเตอรอลก็จริงแต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วคอเลสเตอรอลในอาหารไม่ได้แปลว่าคอเลสเตอรอลในเลือดจะสูงขึ้นโดยตรงที่จริงไข่ ยังช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลชนิดดีที่ปกป้องหัวใจจากโรคหัวใจได้อีกด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นไข่ยังเต็มไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ซีลีเนียมและโคลีนซึ่งช่วยลดการอักเสบ และควบคุมความดันโลหิตและการทำงานของหลอดเลือด งานวิจัยขนาดใหญ่ที่ตีพิมพ์ใน British Medical Journal ซึ่งติดตามผู้คนกว่า สี่แสน คนพบว่าการกินไข่ ในปริมาณที่เหมาะสมไม่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจแถมคนที่กินไข่เป็นประจำยังได้ประโยชน์ป้องกันโรคหัวใจอีกด้วย นี่เป็นเครื่องเตือนใจที่เงียบแต่น่าทึ่งว่าอาหารเพื่อสุขภาพคือความสมดุล ไม่ใช่ความกลัว โดยเฉพาะในวัยเกษียณไข่เป็นทางเลือกที่ธรรมชาติ และประหยัดไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมหรือขั้นตอนยุ่งยากไข่ต้มตอนเช้า ไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นการดูแลหัวใจอย่างจริงจัง มันช่วยสนับสนุนจังหวะการเต้นของหัวใจที่นำคุณผ่าน ช่วงเวลาสำคัญต่างๆ ดังนั้นบางทีถึงเวลาที่เราควรต้อนรับไข่กลับมาอยู่บนโต๊ะอาหาร ด้วยความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่ความรู้สึกผิด เพราะหัวใจของคุณสมควรได้รับความแข็งแรงการบำรุง และความไว้วางใจในทุกจังหวะ พูดถึงความแข็งแรงยังมีอีกด้านของสุขภาพที่มักถูกละเลยแต่ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เรื่อยๆ เมื่ออายุมากขึ้น นั่นคือระบบภูมิคุ้มกันแล้ว คุณจะได้รู้ว่าไข่ก็มีบทบาทในจุดนี้เช่นกันหกช่วยเสริมภูมิคุ้มกันระบบภูมิคุ้มกัน คือพลังเงียบๆที่คอยปกป้องเราตลอดเวลา มันช่วยป้องกันไข้หวัดในฤดูหนาวการติดเชื้อที่ไม่คาดคิด และภัยเงียบที่มองไม่เห็นหากไม่มีภูมิคุ้มกัน ที่แข็งแรงเมื่อแก่ตัวลงระบบป้องกัน ก็จะทำงานช้าลงบางครั้งแค่โรคเล็กๆ ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ ดังนั้นทุกทางเลือกที่เราทำในวัยเกษียณทุกคำที่เรากิน จึงมีความหมายมากขึ้น และน่าแปลกใจที่หนึ่งในวิธีเสริมภูมิคุ้มกัน ที่ดีที่สุด อาจอยู่ในครัวของคุณเองไข่ ที่ดูธรรมดานั้นแฝงด้วยสารอาหารสำคัญ ไข่อุดมไปด้วยวิตามินเอที่ช่วยดูแลผิวหนัง และเยื่อบุทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นด่านแรกในการป้องกันเชื้อโรคไข่ ยังให้ซีลีเนียมแร่ธาตุที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ตอบสนองต่อเชื้อโรคได้ดีขึ้นสำคัญไม่แพ้กันคือวิตามิน บี สิบสอง และโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวทหารของระบบภูมิคุ้มกัน สำหรับผู้สูงวัยที่ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้น้อย หรือกินอาหารน้อยลงไข่ คือแหล่งพลังงาน และสารอาหารที่ง่ายต่อการกินย่อยง่ายอ่อนโยนกับกระเพาะอาหารและบำรุงในทุกด้านแต่สิ่งที่ทำให้ไข่พิเศษจริงๆ ไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่คือความสม่ำเสมอ นิสัยง่ายๆเช่นไข่ลวกในมื้อเช้า หรือไข่คนอุ่นๆ ในมื้อเย็นจะกลายเป็นเกราะป้องกันเงียบๆที่ช่วยให้คุณแข็งแรงในช่วงฤดูไข้ฟลูฟื้นตัวไวขึ้นหลังป่วย และรู้สึกมั่นคงขึ้นในแต่ละวันเมื่อระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงพลังงานจะกลับมาความอยากอาหารดีขึ้น วันเวลาจะสดใสมากขึ้น และนี่นำเราไปสู่ปัญหาที่ผู้สูงวัยหลายคนเจอแต่ไม่ค่อยพูดถึงนั่นคือการควบคุมน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน้ำหนักเกิน หรือรักษาน้ำหนักให้เพียงพอไข่ อาจมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดมาดูกันต่อในข้อ เจ็ด ช่วยควบคุมน้ำหนัก เมื่อเราแก่ขึ้นความสัมพันธ์กับร่างกายก็เปลี่ยนไปน้ำหนักไม่ใช่แค่ตัวเลขบนเครื่องชั่งหรือเรื่องความสวยงามอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญญาณสุขภาพสำหรับบางคนการน้ำหนักลดโดยไม่ได้ตั้งใจอาจเป็นสัญญาณเตือนเงียบๆของปัญหาภายในขณะที่บางคนน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆก็กดดันข้อเพิ่มความดันโลหิต และทำให้เหนื่อยง่ายขึ้น แต่ไม่ว่ากรณีไหนความท้าทายที่แท้จริงคือความสมดุลไม่ใช่แค่ลดหรือเพิ่มน้ำหนักแต่คือการรักษาร่างกายให้แข็งแรงมั่นคง และได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอซึ่งไข่สามารถช่วยเรื่องนี้ได้อย่างน่าทึ่งไม่เหมือนอาหารแปรรูปที่อิ่มแป๊บเดียวแล้วหิวอีกไข่ให้อิ่มนานและอุดมด้วยคุณค่า ด้วยสมดุลของโปรตีนคุณภาพไขมันดีและสารอาหารจำเป็นไข่ ช่วยควบคุมฮอร์โมนความหิวสนับสนุนระบบเผาผลาญและให้พลังงานยาวนานในอาหารธรรมดางานวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่เริ่มต้นวันด้วยอาหารเช้าโปรตีนสูงอย่างไข่จะกินแคลอรี่น้อยลงทั้งวัน ไม่ใช่เพราะต้องอดอาหารแต่เพราะร่างกายอิ่มจริงๆความอิ่มนี้ไม่ได้เป็นแค่ร่างกายแต่ยังเป็นความรู้สึกที่ดีทำให้คุณเลือกกินอย่างมีสติไม่ใช่กินเพราะอารมณ์และสำหรับผู้สูงวัยที่กินได้น้อยเพราะเบื่ออาหารป่วยหรือกินยาไข่ ยังให้พลังงานและสารอาหารเข้มข้นในปริมาณน้อย แต่สิ่งสำคัญที่สุดของไข่ในเรื่องนี้อาจไม่ใช่แคลอรี่เลยแต่คือศักดิ์ศรีการควบคุมน้ำหนักอย่างสุขภาพดีโดยไม่ต้องฝืนตัวเองจะทำให้คุณมั่นใจสดใสเดินได้สบายเล่นกับหลานๆได้เดินไกลขึ้นยืนตรงขึ้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะพยายามฟื้นฟูร่างกายหลังเจ็บป่วยหรือแค่ต้องการรักษาความสมดุลไข่ก็คือเพื่อนคู่ใจไม่ใช่เพื่อความสมบูรณ์แบบแต่เพื่อสุขภาพและความสุขในแบบของตัวเองและแม้จะมีข้อดีทางร่างกายมากมายไข่ ยังมีบทบาทอีกอย่างที่หลายคนมองข้ามเป็นบทบาทที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ากล้ามเนื้อหรือความจำถ้าเราจะบอกว่าไข่ใบเล็กๆนี้อาจช่วยเยียวยาจิตใจ หรือช่วยให้คิดอ่านชัดเจนขึ้นแม้ในวันที่ยากที่สุดคุณอาจจะประหลาดใจติดตามกันต่อเพราะสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับไข่ไปเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้กับช่องฉลาดในวัยชราหวังว่าข้อมูลและคำแนะนำเกี่ยวกับประโยชน์ของไข่ต่อสุขภาพในวัยสูงอายุจะช่วยให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของอาหารธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี้และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ตอนนี้อยากทราบว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้างขอให้ช่วยแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณจะนำความรู้ข้อไหนไปใช้ดูแลตัวเองหรือคนที่คุณรักเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและสร้างความเข้าใจร่วมกันในชุมชนของเรา ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูและกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่จะช่วยให้คุณและคนในครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน สุขภาพดีเริ่มต้นที่การใส่ใจในสิ่งเล็กๆอย่างการเลือกกินไข่ ที่มีประโยชน์วันนี้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงตัวเองและเรายินดีที่จะเดินทางไปด้วยกันกับคุณ